หอมเนี่ยคิดว่าหอมคงไม่ลงหลักปักฐานกับใครแล้วแหละเพราะว่าเรามีลูกแต่ว่าการที่ได้พูดคุยกับคนเยอะๆเราก็รู้สึกว่าเออก็ดีนะ
เออ อ่า
มันก็มีความสุขดีเราก็ไม่ต้องมานั่งทุกข์ใจที่ต้องมารับผิดชอบความรู้สึกคนใดคนหนึ่ง
อ่า ค่ะ
เออคิดดี
ไม่เหงาไม่เหงา
ใช่บริหารเสน่ห์ไปเรื่อยๆ
แล้วบริหารยังไงล่ะเสน่ห์
เออเสน่ห์ยังไง
เออ
ทำตัวเองให้เป็นคนที่มีบุคลิกดีตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นดูแลเรื่องผิวพรรณรูปร่างหน้าตาทรงผมนะคะแม้กระทั่งเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆหอมก็ทำเช่นเรื่องของกลิ่น
อ่
อ
เออื
า
ม
นี่สำคัญ
เวลาเดินเนี่ยคนจะต้องรู้ว่าต้นหอมมาแล้ว
ยังไงยังไงอย่าง
เออ
เรา
คุณย่าเดินกลิ่นธูปมาเลย
ไม่ใช่
กลิ่นน้ำหอมเสีย
ของหอมของต้นหอมเป็นไงกลิ่น
ใช่ค่ะ คือหอมอ่ะก็ทำพิธีกรมาเยอะแล้วก็จะมีแขกรับเชิญอ่ะเข้ามานั่งพูดถึงเรื่องกลิ่นเรื่องของมาดามฟินแล้วเราก็รู้สึกว่า
อืม เออ
เป็นคนที่ชอบน้ำหอมอยู่แล้วหอมก็เลยอยากรู้ว่ามาดามฟินเนี่ยมีดีแค่ไหน
อ่า
อืม
เออ
ซึ่งปรากฏว่าหอมมาก็ลองซื้อใช้มาเซตหนึ่งปรากฏว่าหอมน้ำหอมมาดามฟินเนี่ยอยู่ติดตัวเราทำงานแต่เช้าเนี่ยกลางคืนอ่ะกลิ่นก็ยังอยู่
กินอยู่ใช่
เออ
แล้วเวลาหอมชอบมากเวลาที่ทำงานแล้วคนจะมาทักว่าทำไมหอมจังเพราะเราชื่อต้นหอมอ่ะเข้าใจป่ะเออ
เออเออสมชื่อเลยทีเดียว
มันก็รู้สึกเฮ้ยดีว่ะมันเหมือนเป็นคำชมอย่างหนึ่งที่พูดถึงบุคลิกภาพและ
ค่ะ
อ่ะอ่ะ
อย่างหนึ่งดาราเป็นพรีเซนเตอร์เยอะมาก
จริง
อ่
โอ้
เราก็รู้สึกเอออันเนี้ย
า
เนี่ย
มั่นใจ
แล้วแต่ละคนน่ะคือเขาไม่ได้มาเป็นเพราะเงินนะแต่ละคนน่ะรู้เลยว่าเงินซื้อพวกเขาไม่
เขาใช้
เขาเซ็กซี่
ได้
อ๋อ
ต้องเป็นของดีจริงๆคือแต่ละคนน่ะเงินซื้อ
ใช่เธอต้องดูแต่ละคนเนี่ยเขาเขาไม่ได้รับพรี
แซมพี่แซม
เขาไม่ได้หรอก
เซนเตอร์มั่วๆนะ
ด้วยอ่ะ
ใช่
เราว่าคืออันเนี้ยมันเป็นการบริหารเสน่ห์ง่ายๆที่คุณผู้ชมเองก็ทำได้
ค่ะ
ซึ่งวันนี้หอมนำมาในรายการ
คุณแพ็กเกจนี้ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน
จริงด้วย
เออ
อันนี้เป็น limited เซตเก่าว่าหอมแล้วแต่
สวยอ่ะ
limited อ่ะอันใหม่ก็หอม
เซตเก่าก็จะมีดำมีแดงมี
ขอลอง
อ่ะ
เขียว
ใช่
ใช่
แต่อันนี้ก็คือมีเป็นส้มเป็นเป็นฟ้า
ฟ้า
ฟ้า
เป็นม่วง
เอออ๋อ
นางจะออกช่วง summer ค่ะฉะนั้นหอมอยากให้รีบซื้อ
ขอลองหน่อย
ไหนดู
ตัวนี้หอม
โอ้จริงเหรอ
สิ
ชอบมากอันเนี้ย
อันนี้สีอะไร
นี่คือเราวันนี้เราก็
ฟ้า
โอ้สีฟ้ามันเขาบอกว่ามันจะ fresh
ฉีดแบบ กลิ่นเก่ามา
มันจะ fresh มันจะ fresh คือสาม character เลยค่ะส้มม่วง
มันจะหอมแบบเออละมุน fresh มาก fresh อุ้ย fresh
ต่างๆซึ่งบอกเลยว่าเซตนี้ขายเฉพาะ
เออหอมอ่ะ
เราสองคนต้องฟ้า
summer เท่านั้น
หอม
นะคะแล้วก็วันนี้เนี่ย
ลองม่วง หอมอ่ะ
สิ่งที่หอมชอบมาดามฟินคือเขาไม่ได้จบแค่น้ำหอม
จ้ะ
โลชั่นโลชั่นนางทำมาเป็น perfume ปกติ
ดีอ่ะอันนี้เราพกไง
โลชั่นเราทากลิ่นจะหายใช่ไหมแต่พอมันเป็น
ใช่
perfume มันจะติดตัวทั้งวัน
ติดเหรอ เฮ้ยชอบอ่ะ
แล้วยิ่งคุณใช้น้ำหอมคู่กันน่ะ
มันจะยิ่งแบบเสริม
รับรอง มันจะอยู่นานแล้วมันเสริมเสน่ห์คุณมากปกติ
เลือกได้แล้ว
เราเลือกสองคนเราเลือกได้
เราเลือกแล้วเหรอ
สีฟ้า
สีฟ้าหอมจริง
อ้าวคุณผู้ชมลองดูค่ะลองซื้อไปเซตหนึ่งแล้วลองหาสิ่งที่ชอบนะคะ
คูณเซตหนึ่งเท่าไหร่แล้วนี่เป็นของใหม่ด้วยแพงหรือเปล่า
ใช่
ใช่ limited
นี่น้ำหอมมาดามฟินเนี่ยนะคะปกติสามขวดเนี่ยนะคะเกือบสี่พัน
อ่ะ
แต่วันนี้อยู่ที่
นี่ไง
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตอนนี้นะคะถ้าสั่งซื้อปุ๊บคุณรับฟรีโลชั่นน้ำหอมอีกสองหลอด
ฮะ นี่เหรอ
โอ
ฮะ
เท่ากั้บ
ได้ตั้งสองหลอดนะ
ห้าชิ้น
สินค้าน้ำหอมสามชิ้น
นี่นะสามอันนี้นะ
โล อ่าแล้วก็แถมเฉพาะคนดูในรายการนะคุณคนดูใน
แล้วก็มี
อ่า
รายการนี้นะนี่คุณรับ
เออ
อ่ะช่วยถือ
โลชั่นเพิ่มไป
นี่
ซึ่งทั้งหมดเนี้ยราคาปกติอยู่ที่
body lotion
ห้าพัน แต่วันนี้เขาไม่เพิ่มราคาให้คุณเขาขายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
อ่า
หอมอ่ะ
นี่
ได้เซตนี้
อ่า
ห้าชิ้นห้าชิ้น
คุ้มหนึ่งพันเท่าไหร่
จริง
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
เก้าร้อยเก้าสิบ
อ่ะจบ
พิเศษสำหรับใครดูรายการ
ๆอ่ะ
แบ่งกัน
ตอนนี้เลยนะคะ แล้วโทรเข้ามานะคะ
อ่ะ
at fin สองหก add ไลน์นะคะ หรือว่าโทรมาที่
อ่ะ
ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม โทรมาตอนนี้ถึงจะได้โลชั่นนะจ๊ะคุณ
โอ้โอ้
เห็นเขาบอกว่าควรจะซื้อในรายการเท่านั้น
ใช่
ควรซื้อในรายการเพราะอะไร เพราะเขาแถม
จริง
เพราะว่า
อ๋อ
แล้วข้างนอก
ออกไป
มันคุ้ม
บางทีเจอ
ตามตลงตลาดหรือตามที่เราไป
ไม่ไม่บางทีไม่ใช่
ปลอม
ไม่ใช่ของ
ของจริง
เปล่า
จริง
เอ่อถ้าซื้อที่อื่นเนี่ย โอกาสที่มันจะผสมแอลกอฮอล์เจือน้ำอะไร
อ่ะ
ไม่ชัวร์
อย่างเงี้ยมันเยอะ
เออไง
เราอย่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายซื้อใน
ซื้อเลย
เออ
รายการเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ปกติราคาอยู่ที่ ห้าพัน บาท เหลือเพียง
หอมจริง
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น at ฟินสองหกหรือว่าโทรมาที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม เชื่อหอม ลองซื้อไปเซตหนึ่งคุณจะรู้ว่าทำไมคนใช้มาดามฟิน
จริง
เออจริง
หอมมาก
อืมคุณย่าขอไปขวดหนึ่ง
จริงจริง ชอบ
แต่นี่อยากได้สีฟ้า
ไม่นี่วันนี้ก็ฉีดกลิ่นเดิมมานะ
เหมาสีฟ้า
สีฟ้าเลิศเนาะ
แต่ฟ้าหอมมาก
หอมสีฟ้า
คือสีฟ้าเหมาะกับพวกเราอะแบบ
เออเออเออ
เพราะว่า
fresh อะ
สีส้มๆจะเป็นสีคุณหนูเด็กนักศึกษาเรา
ใช่
เออ
เลยวัยแล้วตรงเนี้ย
ชอบตรงที่
ฮะ
กลิ่นมันติดมาก
ยังไง
โอ
กลิ่นติ้ดมากเอาหมดเวลาแล้วนะ
ค่ะขอบคุณต้นหอมนะคะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
ค่ะพี่หอมค่
ขอบคุณหอมมาก
นะคะข
ะ
ะ
อบคุณด้วยเลยชุดพิธีกรสวยๆด้วยค่ะจากต่อแล้วก็เครื่องประดับจากเควีค่ะ
จ้า
วันนี้พวกเรานะคะ เดี๋ยวต้นหอมซ้อมทำท่าเลยนะคะ พวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่ะ
ได้
ได้เลย
เฮ้ยได้อยู่ได้เลย
เลยบ๊ายบายนะ